ควันตะกั่วบัดกรีครับอันตรายกับร่างกายของเราหรือไม่เผลอสูดดมเข้าไปแล้วจะมีผลกับเราอย่างไร และจะมีวิธีการจัดการยังไงกับมันบ้าง คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนได้ดูกันครับ หลายคนครับมักจะเข้าใจเกี่ยวกับควันบัดกรีแบบผิดๆครับว่าเป็นสารควันนะครับที่เกิดขึ้นจากการระเหยของสารตะกั่วครับแต่รู้ไหมครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสารควันเหล่านี้ครับที่เกิดขึ้นครับล้วนแล้วนะครับมาจากน้ำยาประสานครับหรือว่าสารฟลักซ์ครับที่เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่อยู่ภายในเส้นลวดตะกั่วของเราที่เราบัดกรีอยู่นั่นเองครับอีกทั้งนะครับนอกจากจะมีสารฟลักซ์แล้วครับที่อยู่ภายในควันยังมีสารเคมีที่ปนเปื้อน และก๊าซต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ในนั้นอีกด้วยครับซึ่งเป็นสารควันครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราอย่างมากครับ โดยหากถ้าเรานะครับไม่ระมัดระวังควันนี้และเผลอสูดดมเข้าไป จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ในระยะยาวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาระบบทางเดินหายใจครับ อย่างเช่นอาการหอบหืด ปัญหาเรื่องของการแสบตาระคายเคืองตาขณะทำงาน หรือยังรวมไปถึงนะครับการสัมผัสปนเปื้อนด้วยมือโดยตรงครับจากการสัมผัสตะกั่วดังนั้นแล้วครับเราจึงควรจะต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยครับสำหรับในการป้องกันควันบัดกรีเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างการหาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ครับหาอุปกรณ์ป้องกันดวงตาจากควันครับหรือจะเป็นถุงมือนะครับสำหรับการหยิบจับเส้นตะกั่วบัดกรีครับเพื่อการบัดกรีที่ปลอดภัยครับและที่ยิ่งดีไปกว่านั้นครับคือการหาเครื่องดูดควันตะกั่วมาไว้ใช้กำจัดและกรองควันบัดกรีเหล่านี้ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราครับเหมือนอย่างเช่นกับตัวนี้ครับอย่างกับ Hakko FA 400 Smoke Absorber ครับที่ตัวของเขาเองครับสามารถที่ดูดซับควันบัดกรีครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสารฟลักซ์สารเคมีปนเปื้อนหรือจะเป็นก๊าซต่างๆครับโดยดูดซับนะครับผ่านแผ่นกรองฟิลเตอร์ยูริเทนโฟมผสมผงถ่านคาร์บอนครับที่มีคุณสมบัติในการดูดซับควันเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับเหมาะสมนะครับที่จะใช้ในการกำจัดและกรองควันนะครับรวมไปถึงการใช้งานที่ง่ายและสะดวกต่อการตั้งโต๊ะทำงานด้วยครับบอกได้เลยครับว่าถ้าได้ลองใช้แล้วการบัดกรีของคุณจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับและเพราะว่านี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่า